จริงไหมคะที่เขาว่าห้ามนำแบตเตอรี่รถเข็นไฟฟ้าเข้าลิฟต์เพราะมันจะระเบิด
เรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ได้ตอบคำถามวันนี้เยอะแล้วนะครับ ตัวของแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนหรือว่ากรดตะกั่วนะครับเข้าไปในลิฟต์ซึ่งเป็นโลหะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดระเบิดได้นะครับสาเหตุของการระเบิดซึ่งอาจจะเกิดจากการที่แบตเตอรี่มีอาการชำรุดอยู่แล้ว มีความร้อนจัดซึ่งไม่เกี่ยวกับการนำแบตเตอรี่ขึ้นลิฟต์ครับ
แล้วลิฟต์มีสนามแม่เหล็กจริงไหมคะ
ตัวลิฟต์ไม่ได้ปล่อยสนามแม่เหล็กนะครับ แถมตัวลิฟต์ก็ยังทำจากโลหะป้องกันสนามแม่เหล็กหรือเรียกว่ากรงฟาราเดย์เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลิฟต์จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กแล้วเกิดระเบิดนั้นเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากครับ เราลองนึกนะครับ เวลาที่เราขึ้นลิฟต์สัญญาณโทรศัพท์มือถือติดบ้างไม่ติดบ้างครับมันก็เกิดจากการที่ตัวลิฟต์เป็นกรงฟาราเดย์ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากทางด้านนอกนั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดจากการระเบิดจากลิฟต์นะครับนั่นหมายความว่าอันตรายมากที่จะนำมือถือที่มีแบตเตอรี่ลิเธียมขึ้นไป เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือไม่ใช่ความจริงนะครับ
แล้วลูกค้าที่ใช้รถเข็นไฟฟ้าต้องกลัวไหมคะ
ไม่ต้องกลัวเลยครับ ถ้าเรามั่นใจว่ามีการใช้งานที่ถูกต้อง ใช้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ตรงกับประเภทของแบตเตอรี่ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ความสมบูรณ์ของตัวแบตเตอรี่เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ การนำแบตเตอรี่ขึ้นลิฟต์ไม่มีผลต่อการระเบิดครับ